เริ่มต้นตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นตัว vivo นะครับ Y200 5G ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนี้ <coughs> ก่อนอื่นเลยพามาดูตัวดีไซน์นะครับผม ดีไซน์รอบข้างตัวนี้ความหนาบางก่อนนะครับ แล้วก็ดูกล้องนะครับผมตัวนี้สายชาร์จ Type C นะครับผม ใส่ซิมได้2ซิมแล้วก็ใส่ memory card เพิ่มได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับผมลำโพงคู่นะครับ ตัวนี้ ลำโพงคู่นะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอ refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับผมหน้าจอเป็น AMOLED นะครับผม LED นะครับผมตอนนี้มี 2 ราคานะครับ ราคาแรกแรม8นะครับ256ที่ 9,999 แล้วก็แรม <coughs> 12 512 ที่ 12,999 บาทนะครับ ครับให้ดูตรงหน้าจอนะครับผมมีระบบมีโหมด AI นะครับผม กล้องเซลฟี่นะครับ กล้องหน้า 32 ล้าน HD นะครับ แล้วก็มี AI ยางลบนะครับตัวนี้ สามารถถ่ายติดก้นแล้วก็ลบออกได้เลยนะครับ แล้วก็แบต 5,000 มิลลิแอมนะครับ มีแบตขนาดใหญ่นะครับผม fast charge นะครับ แบต 10 วัตต์นะครับ แบต 5,000 มิลลิแอม fast charge นะครับผม ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ refresh rate 120 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ความสว่างหน้าจอที่ 1,200 nit นะครับผม มีระบบสแกนลายนิ้วมือน้ำมือนะครับ แล้วก็ลำโพงคู่นะครับผมนะครับ สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงดูหนังนะครับ TikTok YouTube นะครับลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบเสียง ค่อนข้างจะดีครับ แล้วก็มีระบบกันน้ำกันฝุ่น IP64 นะครับผม แล้วก็มาดูรุ่นถัดมาจะเป็นตัว V40 นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ไซส์นะครับผม body ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับผม IP68 นะครับ ตัว V40 ตัวนี้มี 2 ราคานะครับผมมีแรม 12 256 กับแรม 12 512 ถ้าเป็น 256 ที่ 15,999 บาท แล้วก็ แรม 12 512 ที่ 17,999 บาทนะครับผม อันนี้พามาอัปเดตราคาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ตัวนี้สายชาร์จเป็นตัวรุ่นของ vivo นะครับ Y19s นะครับ ตัวนี้ราคาไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัว body รอบข้างก่อนนะครับ สายชาร์จ Type C นะครับผม แล้วก็สายหูฟังเป็นแจ็ค 3.5 นะครับผม ใส่ซิมได้2ซิม ใช้ memory card ได้1 memory card นะครับ ตอนนี้มีราคาเดียวนะครับแรม628นะครับอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับผมลำโพงคู่นะครับระดับเสียงอยู่ที่ 300% นะครับผม เหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลง YouTube อะไรพวกนี้ครับลำโพงค่อนข้างจะ ดังนะครับแล้วก็ 300% กล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ ครับก็ดูตัวนี้นะครับ ก็มีรุ่นต่อมาก็จะเป็น Y28 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ ดูตัว body ก่อนนะครับ body ค่อนข้างจะสวยนะครับตัวนี้ สายชาร์จ Type C นะครับแล้วก็แจ็คหูฟังเป็นแจ็ค 3.5 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็ ชาร์จไป 44 วัตต์นะครับ refresh rate หน้าจอที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ ลำโพงคู่เป็นสเตอริโอซ้ายขวานะครับกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับราคาแรม 8 256 อยู่ที่ 6,499 บาทนะครับแล้วก็แรม 828 อยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ ครับ ตัวนี้ ระบบกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP64 นะครับผม กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ กล้องหลัง 50 นะครับ ถ่ายภาพนะครับประมาณนี้ ก็รุ่นถัดมานะครับจะเป็นตัว vivo Y18 นะครับ Y18 นะครับตัวนี้ ก็มีราคาเดียวนะครับแรม828อยู่ที่ 4,899 บาทนะครับ ตัวนี้ refresh rate หน้าจอนะครับผมอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ กล้องอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้มีราคาเดียวนะครับผม มีสีฟ้ากับสี brown นะครับ2สีนะครับ ตัวนี้สายชาร์จก็เป็น Type C นะครับแล้วก็แจ็คหูฟังเป็น 3.5 นะครับผมใส่เมมใส่ซิมได้2ซิมแล้วก็ใส่ memory card ได้ อีก1สล็อตนะครับ ดีไซน์สวยราคาก็ไม่สูงมากครับแรม828ราคานี้ ก็โอเคนะครับ แล้วก็มาดูรุ่นที่ถูกที่สุดของ vivo นะครับเป็น Y03T จะมีอยู่2ราคานะครับ ก็ ตัวแรม4 64อยู่ที่ 3,299 บาทแล้วก็ แรม428อยู่ที่ 3,799 บาทนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ refresh rate หน้าจอที่ 90 เฮิรตซ์นะครับผม แรม4 บวก 4นะครับผม กล้องอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ให้ดู body ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชม อีกนิดนึงนะครับ นี่ก็ยังมี Y30 นะครับ Y30 ตัวนี้น่าจะหาของยากนะครับ 30 B40 V30E นะครับ ตัวนี้เป็น Redmi นะครับ 14C นะครับ ดู body นะครับผม อันนี้ราคาค่อนข้างจะถูกมากเลยนะครับ แรม 8 256 4,490 นะครับ กล้อง 50 ล้าน แบต 5,160 นะครับผม หน้าจอ อยู่ที่ 6.8 นิ้วเลยนะครับ หน้าจอค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แรม 628 3,600 นะครับผม ตัว body นี่ค่อนข้างจะสวยนะครับผม แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็ แจ็คหูฟังตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ 3.5 นะครับ ในกล่องก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับ สายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ เคสพวกนี้ครับ มีครบเซตนะ ด้วยราคานี้ด้วยครับ แรม 628 3,699 บาทนะครับ รุ่นต่อมาจะเป็น Redmi นะครับ 13 นะครับ มี 2 ราคา แรม 8 256 ที่ 5,199 บาทนะครับ แล้วก็แรม 8 128 ที่ 4,999 บาท ตัวนี้กล้อง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ความคมชัดเป็นพิเศษเลยนะครับ หน้าจอกว้าง 6.79 นิ้วนะครับ พร้อมอัตราส่วน refresh rate ถึงอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์เลยนะครับ แบตเตอรี่ 5,030 มิลลิแอมป์นะครับ สายชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็ หูฟังเป็น 3.5 จะอยู่ด้านบนเหมือนกันกับรุ่นที่เป็น 14C นะครับ แต่ตัวกล้องจะไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นต่อมาเป็นตัวโน้ต13 นะครับ โน้ต13 มีราคาเดียวนะครับ 5,999 บาท อันนี้ก็แจ็คหูฟังเป็น 3.5 จะอยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลย สายชาร์จ Type C นะครับผม แล้วก็ใส่เมมได้ 2 ใส่ซิมได้ 2 ซิม 1 memory card เหมือนกันนะครับ กล้อง 108 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ กล้อง 3 ตัว โปรโมชั่นพิเศษ จอแสดงผล 120 เฮิรตซ์นะครับผม Full HD Plus AMOLED นะครับ ประสิทธิภาพอันทรงพลัง Snapdragon นะครับผม ชาร์จไว 33 วัตต์ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวพาชมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น A3 นะครับ ตัว A3 นี้ตัวนี้ราคาพิเศษที่สุดนะครับ ก็คือราคาไม่แพงนะครับ ราคาแรม 428 นะครับ อยู่ที่ 2,999 และแรม 364 ที่ 2,499 นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ด้านหลังนะครับ มีสไตล์นะครับผมหน้าจอที่ 6.71 นิ้ว อัตรา refresh rate ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ กล้องคู่ AI นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผม สายชาร์จเป็น Type C มีแจ็ค 3.5 อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับผม ใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ ใส่ memory card ได้ 1 memory card นะครับผม ครับ ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ